สวัสดีครับนักเรียนทุกคน และก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับครูเอกในรายวิชาดนตรีเช่นเคย วันนี้ครูจะพานักเรียนเนี่ยไปรู้จักกับเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรู้จักกับเครื่องดนตรีแต่ครูมีอะไรมาให้นักเรียนรับชมกันก่อนนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือไพ่นะครับ ไพ่เนี่ยเป็นสิ่งไม่ดีถ้าเรานำไปเล่นการพนันนะครับ ก็อยากจะฝากผู้ปกครองและฝากนักเรียนด้วยนะครับ ว่าอย่าเล่นการพนันนะครับ อันนี้ผมใช้ในการประกอบการสอนเฉยๆแล้วก็เพื่อสร้างความบันเทิงเฉยๆนะครับ การพนันนั้นเขาโกงได้นะครับเดี๋ยวผมจะตามให้ดูนะครับว่าโกงยังไงลองดูนะครับ นี่คือเลข2นะครับผมหยิบไพ่ขึ้นมา1ใบเป็นเลข2นะครับคราวนี้ลองดูนะครับนี่เลข2ใช่ไหมครับดูดีนะครับอันนี้เลข2สังเกตดีนะครับ เห็นไหมครับกลายเป็นตัว K ไปแล้วใช่ไหมครับไพ่ธรรมดาเลยครับนี่ครับกลายเป็นตัว K ไปแล้วเห็นไหมครับผมจะวางไพ่ตัว K ไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับ หายไปแล้วครับ เห็นไหมครับการพนันนั้นไม่ดีแน่นะครับเพราะฉะนั้นห้ามเล่นนะครับเขาจะโกงได้ครับฝากไว้ครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือมายากลนะครับครูไม่ใช่เป็นเซียนนะครับครูแค่ชอบฝึกมายากลเฉยๆนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเรานะครับก็คือวันนี้ครูจะพาเรียนไปรู้จักกับเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าคือเครื่องอะไรนะครับนักเรียนเคยเห็นเครื่องดนตรีชนิดนี้ไหม นะครับเครื่องดนตรีชนิดนี้ชื่อว่าอูคูเลเล่นะครับหรือกีตาร์ฮาวายอูคูเลเล่ทำไมเขาเรียกว่ากีตาร์ฮาวายเพราะว่า อูคูเลเล่เนี่ย มักจะพบเห็นคนใช้บรรเลงเพลงแถวทะเลฮาวายแถวในทะเลเขาจึงเรียกว่ากีตาร์ฮาวายนะครับแต่ชื่อจริงๆคืออูคูเลเล่นะครับจำไว้นะครับว่าชื่อว่าอูคูเลเล่นะครับวันนี้ที่ตัวที่ครูมาเนี่ยมันจะเป็นทรงเขาเรียกว่าทรงสับปะรดนะครับเนี่ยจะมีลักษณะ คล้ายสับปะรดเห็นไหมครับมันจะเป็นทรงแบบกลมรีกลมวงรีคล้ายสับปะรดจึงเรียกว่าทรงสับปะรดแต่มันมีอีกทรงหนึ่งคือที่เรียกว่าทรงเป็นทรงกีตาร์เลยนะครับจะเหมือนกับกีตาร์เลยเพียงแต่ว่ามันจะมีขนาดเล็กกว่านะครับหรือเรียกว่าทรงกีตาร์จิ๋วนั่นเอง เรียกว่าทรงกีตาร์จิ๋วก็ได้นะครับ อันนี้อูคูเลเล่อยู่ในตระกูลเดียวกับกีตาร์แต่อูคูเลเล่มีแค่4สายเห็นไหมครับเนี่ยครับในมีสาย1สาย2สาย3และสายที่4นะครับมีแค่4สายแต่ว่ากีตาร์มีกี่สายครับกีตาร์มีทั้งหมด6สายนะครับแต่อูคูเลเล่มี4สาย อูคูเลเล่ ทำให้เกิดเสียงได้อย่างไรทำให้เกิดเสียงได้โดยการดีดนะครับโดยการดีดจะใช้นิ้วดีดก็ได้หรือจะใช้ pick กีตาร์อันนี้ pick กีตาร์นะครับใช้ pick กีตาร์ดีดก็ได้เนี่ยเดี๋ยวครูดีดให้ดูนะครับ เห็นไหมครับหรือจะใช้มือเปล่าๆดีดก็ได้นะครับ นี่เห็นไหมครับทำให้เกิดเสียงได้โดยการดีดนะครับจะใช้มือเปล่าดีดก็ได้หรือใช้ปิกกีตาร์ดีดก็ได้นะครับเป็นเครื่องดนตรีตระกูลเดียวกับกีตาร์แต่มีแค่4สายนะครับ ชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งชื่อว่า กีตาร์ฮาวายนะครับใช้บรรเลงเพลงได้หลากหลายแนวนะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นเพลง สนุกสนานเพลงซึ้งหรือว่าจะเป็นเพลง คันทรีเพลงคันทรีคันทรีแปลว่าลูกทุ่งนะเพลงคันทรีก็ได้นะครับบรรเลงได้หลายอย่างหลายแนวนะครับ ครูก็หวังว่านักเรียนเนี่ยวันนี้นักเรียนจะได้รู้จักกับเครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง นะครับก็คืออูคูเลเล่นะครับอย่างน้อยนักเรียนก็ยังได้รู้จักกับมันนะครับแล้วครูก็จะ มีเพลงมาร้องแล้วก็เล่นอูคูเลเล่นะให้นักเรียนฟังด้วยนะครับนักเรียนฟังเพลงให้จบด้วยนะครับครูก็จะมีแบบฝึกหัดมีคำถามมาหลังจากที่นักเรียนฟังเพลงจบแล้วก็เรียนคลิปนี้จบนะครับยังไงก็กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะครับนักเรียน ไปครับเดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันเลยครับ
ใจ หนึ่งใจ จะต้องการอะไร ให้มันมากมายให้มันวุ่นวาย เพียงเธอนั้น ใส่ใจกัน เบาๆพอให้สอง เรา ให้ทำอะไรมากมายในตอนนี้ ถึงฉันสักครั้งก็ไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายเราเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปหรอกมั้ง ค่อยๆรักกันเบาๆ